สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนด้วยจ้า ขึ้นมาหาเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอีก แต่ว่าขึ้นมางวนนี่จักสิได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยคนหลายแห่ง เห็ดตัวปกใบนั่นเขาก็เคลียร์เบิดล่ะพี่น้อง มันบ่ใหญ่นะเขาเหยียบย่ำเบิดล่ะ มาพี่น้องมาลวนเบิ่งจักมันสิได้บ่ได้ลงมานี่ มาพี่น้องมาหาซอยแน่ มามาลวนกันพี่น้องสิได้พ่อแกงบ่พี่น้องมามา เฮ็ดอิหยังนี่ นี่พี่น้องเฮ็ด อืมเห็ดถึง เห็ดถึงเลือดพี่น้องก็ต้องที่จูบงามเลยนี่ โอ้ยดอกแหลกแห้งมันเลยพี่น้องเลยนี่ มัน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  ดอกแหลกเลยนี่พี่น้องโอ้ยเขาเจ้าเหยียบ เนาะ ยี่ได้เนาะ เอ้ยเขาเจ้าเหยียบเห็ด โอ้ยเดี๋ยวดอกมันพี่น้อง อืม ดอกงามแห้งพี่น้องเลย เห็ดถึงเลือดจ้า พี่น้องมื้อนี้จัก จักสิได้บ่ได้เด้อพี่น้องมื้อนี้ว่าหนูคือกันนะ สิได้พวกแกงให้บ่ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผงแดงพี่น้อง อื้อหือ เฮ็ดผงแดงตัวนี้ อื้อ มันมัน นี่ละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสามสี่ดอกนี่ละ หามาอีกกันพี่น้อง พอแล้วพี่น้องเอ้ย ยมหนึ่งยมหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดเปลืองเลือด ดอกงามพี่น้องก็นั่งดอกกีก็มี ดอกกีเก็บไปหลดพี่น้องเอ้ย เอาไว้กับบ่ยั่งดอก เอาอยู่บ่เอาจ้ะ นี่ดิ โอ้ย คนเดียว เฮ็ดเปลืองเลือดให้บอลเป็นเลือดออก โดนนึง เบิด เห็ดผงเลือดจ้า มาเห็ดผงเลือดด้วยพี่น้อง สองดอก งามงาม เห็ดผงเลือดอีกแล้วจ้า ดอกงามงามพี่น้องเอ้ยข้างหลังตุปุเลย พี่น้องเบิ่งแน่นกับตานี่ แล้วพี่น้องกำลังได้ซ้ำนี่แหละสินสิได้พ่อแกงบ่มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง เห็ดเพิ่งข้ามจ้าดอกงามๆ แต่คนสิเอื้องเนาะเห็ดคนก็เอื้อนเห็ดเพิ่งแหล่พี่น้องเอ้ย แต่คนสิเอื้อง เห็ดเพิ่งเขาจ้า อืมอืดแห้งพี่น้องเอ้ยเห็ดมือนี่ คนร้าย เห็ดข้าวดินจ้างามๆเลย
ผึ้ง เฮ็ดหยัง
เห็ดมันเห็ดมันปู เห็ดมันปู ข้าวดินงามๆ พี่น้อง เห็ดพึ่งเขา ดอกหนึ่ง งามๆ ที่เราพี่น้องเลยบ่เห็น ล่องเป็นจี เห็ดข้าวดินแบบงามๆจ้ะนี่ โอ้ยออกทางใช่ไหมพี่น้องเลย งาม เห็ดเป็นเขาจ้าเอ้ยดอกงามอย่างพี่น้องเลย วันนี้ งามเห็นเนาะ เห็ดน้อยแห้งวันนี้พี่น้องเอ้ยคนหลาย ต้องออกจังเดียวเห็ดก็ได้ อ่าเนี่ย นี่พี่น้องแม่กระตาข่อยบ่ บ่ทันใดปานใดดอกเฮ็ดอืดแห้งมื้อนี้คนหลายแฮง ดอกกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย ไปมาอีก บ่ได้แกงบ่มื้อนี้ ไปกินเนี่ย พออยู่เลยพี่น้องเฮ็ดเป็นเขา ดอกงามแฮง สามดอก เอาตัว เฮ็ดอันเพิ่งเขาโอ้กำลังดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย มันออกมันถึงบ่หลาย ดอกนึงเพิ่งๆพุ่นโอ้ยดอกก็งามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องขออีกแล้ว สองดอกงามๆเลย อ้าวพี่น้องเบิ่งแน่กระตานี่ นี่ละได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนมันหลายเฮ็ดกระโบหลายปานใดนะ เอา พออีกแล้วพี่น้อง กำลังงามๆเลย ไป พออีกแล้วพี่น้อง กำลังเลย กำลังจะออกอีก กระตาก่อน งามแห้งตัวนี้ แต่งกำลังงามเลยพี่น้อง ดีมาก ต้นหัวแห้งห้าผมว่าเอา กำลังเลยพี่น้อง ไปตองพวกไว้อีกก่อน
เอาแต่ดอกกัน
อืม นี่พี่น้อง
โอเค
ตองเขาไว้ มันเอา ไปด้วยเฮา อืมดอกนี้หน่อยสองดอกพี่น้องเอ้ย ดอกนี้น้อยดีมัน มันดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจะมันออกที่ไหนดอก โอ้ยออกเงี้ยเหงาไผ่พี่น้องเอ้ย พี่ดอกยังเลือกไปให้คนอื่น ได้เกียงอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าให้บ่ได้หลายมื้อนี้ มาพี่น้องมา น้องเอ้ย นะเงามัน โอ้ด ตัว งามแฮง ดอกนึง อืมงามเลยจ้ะเนี่ย ตรงนี้ให้งามแห้ง ปุอ้วนอวบ มาพี่น้อง พอเฮ็ดเพิงขาน้องยุ่งพี่น้อง เขาสิเก็บในป่าก่อนบ้าง นี่ในป่านี่ พี่น้องดอกงามแห้ง ตามนี้แล้วพอดีแกง สอนว่าพี่น้อง งามแห้ง นี่ดอกนี่ นั่งนี่หน่อยนี่นี่นี่หน่อยเอาไว้ เอาไว้มันเกิดอีกพี่น้อง ทานแห้งขาเห็ดสวยอยู่ ไป ไปเจียงนะพี่น้องเอ้ย เอาก็บริได้คือเสมอแต่ว่ามันได้เห็ดดอกงามเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดผึ่งแดงท้าลายพี่น้อง ท้ายาวขลานเลย พี่น้องนี่แน่น่ะดอกเห็ด เรียบงามเลยพี่น้องเลย เรียงงามแห้ง งามงามงาม หาอีกก้อนนี้พี่น้องเอ้ยขามีโมมัน เห็ดเลี้ยงงามจังเลย สีงามแห้ง พี่น้องนี่ลงเมื่อแล้วจ้าบ้านนี่ เฮ็ดกะได้แกงหนึ่งอยู่พี่น้อง มาที่สวยคนหลายหลายพี่น้องเฮ็ดมันกะ ออกออกบ่ดีปานใดพี่น้อง หมู่ที่เห็นไว้ปกอ่อนใบตองปกไว้นะเขาก็เคลียร์เบิดพี่น้องขึ้นมาที่สวยนะบ่ได้มาแต่เช้า ก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะลงมาแล้วล่ะฝนก็ตกพอฝน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะกดติดตาม กดกระดิ่งนำด้วยจ้าก็สิได้บ่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีจ้า